แมนยูไฟเขียว แรชฟอร์ดย้ายซบบาร์ซ่าแบบยืมตัว เปิด สาม เงื่อนไขหลักที่ทำให้ดีลลุล่วง ฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับ นักข่าวสายการตลาดรายงานว่า แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดตอบตกลงปล่อยมาคัส แรชฟอร์ดให้บาร์เซโลนายืมตัว หนึ่ง ฤดูกาลพร้อมออปชั่นซื้อขาด หลังทั้งสองสโมสรเจรจารายละเอียดสำเร็จเรียบร้อย โดยมี สาม เงื่อนไขสำคัญที่ทำให้ดีลนี้เป็นจริงได้ เงื่อนไขที่หนึ่งครับคือแรชฟอร์ดเนี่ยยอมลดค่าเหนื่อยลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากที่เคยได้รับสัปดาห์ละ สามแสนสองหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ เหลือประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่นหกพัน ปอนด์ เพื่อช่วยให้บาร์ซ่าสามารถลงทะเบียนเขาได้ภายใต้ข้อจำกัดของกฎการเงินลาลิก้า ทั้งนี้เจ้าตัวยังเลือกปฏิเสธข้อเสนอจากลีกซาอุที่ให้ค่าจ้างสูงกว่า เพราะต้องการลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับทีมระดับท็อปของยุโรป เงื่อนไขที่สอง บาร์ซ่าจะเป็นผู้รับผิดชอบค่าเหนื่อยทั้งหมดตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ยืมตัวรวมถึงโบนัสตามจำนวนนาทีที่ลงสนามและจำนวนนัด โดยรวมคิดเป็นมูลค่า สิบสี่ ล้านยูโร หรือประมาณ ห้าร้อยสามสิบสอง ล้านบาท ซึ่งแมนยูไม่ต้องร่วมจ่ายแม้แต่บาทเดียว เงื่อนไขที่สาม แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด แนบออปชั่นซื้อขาดมูลค่า ยี่สิบหก ล้านปอนด์ หรือราว หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท โดยให้บาร์เซโลนาตัดสินใจว่าจะใช้ออปชั่นดังกล่าวหรือไม่ ก่อนวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันยี่สิบหก ขณะนี้แรชฟอร์ดได้เดินทางถึงประเทศสเปนเป็นที่เรียบร้อยครับ เตรียมเข้ารับการตรวจร่างกายพร้อมเซ็นสัญญา ก่อนเปิดตัวกับบาร์ซ่าอย่างเป็นทางการภายในวันนี้ การย้ายทีมครั้งนี้ถือเป็นการเปิดโอกาสใหม่ให้กับแข้งวัย ยี่สิบเจ็ด ที่ต้องการโอกาสลงเล่นสม่ำเสมอ และหวังเรียกฟอร์มเก่งกลับมาอีกครั้งในเวทียุโรป ขณะที่บาร์เซโลนาก็ได้ผู้เล่นแนวรุกมากประสบการณ์มาช่วยยกระดับเกมรุก โดยไม่กระทบการเงินของสโมสร